สุขิตาโหตุ สร้างจิตอุทิศผล
แผ่ไปให้ไพศาล
แผ่ไป
บิดามารดา
ถึงบิดา
อาจารย์ วงศ์วาน ญาติมิตรสนิทชน คนเคยร่วม เคยรัก สมัครใคร่ ขอจงได้ ในกุศล ผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรม นายเวรและเทวา ขอทุกท่าน ได้กุศล ส่วนนี้
ไปดูน้ำ
<laughs> ล้นบาทเต็มถุงอะไรเนี่ย ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวบุตรเทวดา ที่พิทักษ์รักษา เจดีย์พระธาตุพนม เจ้าเฮือนสามพระองค์ เจ้าราชครูหลวง โพนเสม็ด บูรพาจารย์ วัดพระธาตุพนม พระภูมิเจ้าที่ เจ้าแม่ธรณี พระยาสัตตนาคา พระยามุจลิน พระภูมิเจ้าที่ เจ้าแม่ธรณี ที่ดูแลรักษา อาณาบริเวณ คณะบุญญเขต สามัคคีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงรับรู้รับทราบ วันนี้ วันที่ 10 เมษายน 2568 พระภิกษุสามเณร ได้ทำหน้าที่ ทำกิจวัตร ครบถ้วน สมบูรณ์บริบูรณ์ ศรัทธาสาธุชนอุบาสกอุบาสิกา พุทธบริษัททั้งใกล้และไกลได้ทำหน้าที่อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนาพระพุทธศาสนาครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์จึงถือโอกาสบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบและมาอำนวยอวยชัย ประทานพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจาก ทุกโศกโรคเวรภัย ทั้งหลายทั้งปวงอันตรายใดๆก็อย่าได้มากล้ำกายตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป ขึ้นชื่อว่า ยากจนเข็ญใจ ด้อยทรัพย์อปัญญา ขออย่าได้เกิด อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในการทุกเมื่อ มีแต่กัลยาณมิตร คิดดีทำดี จะได้ช่วยปกป้องเชิดชูบูชา วัดวาพระศาสนา พระพุทธศาสนา ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยพร้อมเพรียงกัน เถิดสาธุสาธุสาธุ อนุโมทามิ
เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย เมื่อนี้วันพฤหัสบดี ตรงกับวันที่ 10 เมษายน 2568 พระภิกษุสามเณรทั้งหน่อยทั้งใหญ่ ในช่วงปิดภาคเรียน ได้มาบวชเรียน ถือศีล10 ประการบ่ขาดตกบกพร่องแม้แต่นิดเดียว สมบูรณ์เมื่ออุดมสมบูรณ์เมื่อมันอยู่น้ำปากเขานี่ล่ะ ห้างพญามันแต่ว่าโอ้ยเรียบร้อยเถอะเด้จังสินะ ห้างพญามันบอกมันดีเอา เว้าเจ้าเว้าข่อยน้ำอ้อยเข้าหู อันนั้นบ่ต่อไปอีกดอก ขนาดบ่ต่อเพิ่นยังขุดมาแต่ใส่บุญในภาษาเพิ่นเว้านี่โอ้นวลที่อย่างนี้ต่อ เงียงหูฟังป้าสนอกเกิดศาสนาอย่างนี้หูเด้อคือจะว่าอยู่ ถือโอกาสบอกให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมสาธุและอนุโมทนากับพระภิกษุสามเณรญาติโยมในเช้าวันนี้โดยพร้อมเพรียงกัน นิมนต์เสียงนำลงยะถา นี่ตามเสียงออกมา
ยา ยา ต รา จะเม ภเวจติ อนวัจตาจะภาสุวิหารโรจา เอ
สินับแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเด้อ รูปใดฟังความหน่อย ทุนการศึกษาก็สิหน่อยเด้ รูปใดฟังความอยู่ในระเบียบ พระอาจารย์เพิ่น พี่เณรเพิ่นบอกได้แนวนี้แนวงามเฮ็ดนำนั่น อันนี้สิขึ้นไปเรื่อย ทุนการศึกษา ถ้ามื้อมอบบ่ได้พอกันอย่าว่าเด้อครับเด้อ สมมุติว่าตั้งไว้นี่ สมมุติว่าตั้งไว้นี่ รูปละ 1,000 บาท คันบ่เรียบร้อยก็ 900 คันบ่เรียบร้อยก็ 800 สิลดทีละ 100 เลย เอามาดูไป เอาอันนี้ละสั่งสอนคน ขนมเขาในกินในห้องนี่ โอ้ย ปานขยะ 2,000 กองอยู่ในห้อง ผมกันอยู่ ให้มันคักหลาย ไปนิมนต์ฉัน เริ่มต้นจาก
โอ้ ได้ไปสั่งกินเนาะ ปาดโธ่ โอ้ โอ้ย แซ่บบ่เนาะ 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 ตั้งนานแต่กินเอา กินเอา ฮอดบ่เอิ้นเขาเจ้าได้นี่น่ะ มาเด้อ กินข้าวครับ อ้ำ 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 มา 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 โอ้ย คุณแม่ ได้แบ่งกินแม่ โอ้ แกงเห็ด โอเคครับ